ณใจกลางผืนป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลที่ซึ่งต้นไม้สูงตระหง่านเสียดฟ้า แสงแดดส่องลอดผ่านแมกไม้ลงมากระทบพื้นดินเป็นหย่อมๆ สรรพสัตว์น้อยใหญ่ต่างอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แต่แล้วความสงบสุขนั้นก็ถูกทำลายลง เมื่อเจ้าอ้วนเสือโคร่งร่างท้วมผู้หิวกระหาย ได้เข้าปะทะเข้ากับพลายงาม ช้างป่าร่างใหญ่ ผู้ไม่ยอมใคร การต่อสู้เพื่อแย่งชิงพื้นที่หากินจึงเริ่มต้นขึ้น เจ้าอ้วน เสือโคร่งหนุ่มวัยฉกรรจ์ผู้มีรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์เกินวัย ด้วยความที่กินอาหารอย่างราชาทุกวัน จนร่างกายใหญ่เกินกว่าเสือโคร่งทั่วไปหลายเท่าตัว แต่ถึงแม้ร่างกายจะใหญ่ แต่ความคล่องตัวของมันก็ยังสูง ตามสัญชาตญาณของนักล่าอยู่ดี มันเดินด้อมด้อมมองมองๆอยู่ในป่า ด้วยสายตาที่เฉียบคมเพื่อมองหาสัตว์ หรือเหยื่อสำหรับมื้อเย็นวันนี้ แต่ในวันนี้โชคไม่เข้าข้างมัน เพราะมันยังไม่เจอเหยื่อเลยแม้แต่ตัวเดียว มันจึงเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ เพื่อหวังว่าจะเจอกับเหยื่อที่โชคไม่ดีพอที่จะหลบหนีมันได้ ในขณะที่เจ้าอ้วนกำลังเดินสำรวจอยู่นั้น มันก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ที่ดังมาจากอีกฝั่งของป่า มันจึงเดินตามเสียงนั้นไปด้วยความสงสัย เมื่อมันเดินมาถึงต้นเสียง มันก็ต้องตกใจเมื่อได้พบกับพลายงาม ช้างป่าตัวใหญ่ยักษ์ที่กำลังใช้งวงดึงต้นไม้ลงมากินอย่างเอร็ดอร่อย เจ้าอ้วนไม่เคยเห็นช้างป่าตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต มันจึงได้แต่ยืนมองด้วยความตกตะลึง พลายงามเมื่อเห็นเสือโคร่งตัวอ้วนก็ตกใจไม่แพ้กัน มันไม่คิดว่าจะมีเสือโคร่งกล้าเข้ามาในเขตหากินของมัน มันจึงรีบใช้งวงฟาดไปที่เจ้าอ้วนทันที แต่ด้วยสัญชาตญาณของนักล่า เจ้าอ้วนหลบได้อย่างรวดเร็ว และกระโจนเข้าใส่พลายงามทันที พลายงามไม่ยอมให้เจ้าอ้วนทำร้ายมันได้ง่าย ๆ มันใช้งวงฟาดและใช้งาแทงเจ้าอ้วนอย่างต่อเนื่อง แต่เจ้าอ้วนก็หลบหลีกได้อย่างคล่องแคล่ว และพยายามกัดเข้าไปที่ขาของพลายงาม ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด เสียงร้องคำรามของเสือโคร่ง และเสียงร้องของช้างป่าดังสนั่นไปทั่วป่า ต้นไม้รอบๆบริเวณนั้นล้มระเนระนาดจากการต่อสู้ของทั้งสอง การต่อสู้ดำเนินไปเป็นเวลานาน ในที่สุดพลายงามก็เริ่มหมดแรง มันถูกเจ้าอ้วนกัดเข้าไปที่ขาหลายครั้งจนเลือดไหลอาบ แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่ยอมแพ้ มันพยายามต่อสู้อย่างสุดกำลัง ในที่สุดเจ้าอ้วนก็ทนไม่ไหว มันกระโจนเข้าใส่พลายงามอีกครั้ง และกัดเข้าไปที่คอของพลายงามอย่างแรง พลายงามร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและล้มลง เจ้าอ้วนยืนอยู่เหนือร่างของพลายงามด้วยความเหนื่อยหอบ มันมองดูร่างของช้างป่าที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นดิน ด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งดีใจที่เอาชนะได้ และเสียใจที่ต้องฆ่าช้างป่า เจ้าอ้วนรู้ว่ามันไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้นาน มันจึงรีบกินเนื้อของพลายงามเข้าไปเล็กน้อยเพื่อประทังชีวิต แล้วก็เดินจากไปด้วยความหิวโหย การต่อสู้ของเจ้าอ้วน และพลายงามเป็นเครื่องเตือนใจว่า ในโลกของสัตว์ป่า การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สัตว์ทุกตัวต้องต่อสู้เพื่ออาหาร เพื่อที่อยู่อาศัย และเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ของตน